ปังต่อไม่รอแล้วนะ ผ่านมาเพียง 4 ตอนกระแสความแรงของละครฟอร์มยักษ์ พนมนาคา ทางช่องวัน 31 ก็พุ่งทะยานไม่หยุด โดยเฉพาะงาน CG สุดอลังการของพญานาคและอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายทำเอาแฟนละคร ทึ่งในความเจ๋งรวมถึงเคมีของคู่พระนาง ตรี-ภรภัทร ศรีขจรเดชา และ กรีน-อัษฎาพร สิริวัฒนกุลก็ทัดใจคนดูไม่เบา โดยเฉพาะงานสายตาของตรีหวานเยิ้มทะลุจอ พ่อคุ้นเบาได้เบาเป็นตอนที่อนันตชัย ตรี เป็นห่วงความปลอดภัยของหมอเอเชีย กรีน ที่โดนลอบทำร้ายจึงให้มาพักที่ปราสาทนาคาลัยของตน เมื่อมีโอกาสที่ทั้งคู่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน อนันตชัยจึงทำทุกทางให้หมอเอเชียกลับมาจำเรื่องราวในอดีตได้ฉากนี้ ผู้กำกับสันซีแก้วหล่อ เน้นเรื่องความเคมีเคใจเป็นพิเศษ ขอ feel acting น้อยแต่อารมณ์ต้องมากซึ่งคู่นี้ ก็จัดให้แบบไม่มีกักเริ่มถ่ายจริงกรีนเดินเล่นไปรอบๆปราสาทโดยมีตรีตามมองด้วยสายตาเปี่ยมรัก เพราะนึกถึงอดีตที่ทั้งคู่เคยหวานชื่นกันจังหวะที่กรีนอึ้งทึ่งกับความสวยของดอกลีลาวดีที่ออกดอกเต็มต้นตรีก็จัดให้ร่ายคาถาจนดอกลีลาวดีค่อยๆ ร่วงหล่นท่ามกลางดอกไม้งามและสาวสวยตรีคว้าดอกลีลาวดีแล้วยื่นส่งให้กรีน ช็อตนี้เบาได้เบา พ่อเอ๋ย เพราะสายตาหวานเชื่อมของตรีที่มองกรีน เยิ้มทะลุจอจนคนหน้ามอนิเตอร์ยังเขินตาม แหม หนุ่มตรีบุกหนักหวังได้ใจสาวกรีนขนาดนี้กรีนจะกล้าไว้วางใจในตัวตรีหรือไม่เพราะคำถาม และความสงสัยในตัวตรีอยู่ภายในใจสาวกรีนเป็นหมื่นล้านคำตามลุ้นและเอาใจช่วยตรีไปพร้อมกัน วันจันทร์ที่วันที่ 18 กันยายนนี้เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31